นี่ไงพี่เห็นหัวไดโนเสาร์แล้วน่ะ
ไหนไหนไหน
ไหนอ่ะ
มาติดหางช่วยเขาออกมาเร็ว
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง
สามหมูซ่า channel นะคะ
วันนี้นะคะสามหมูซ่านะคะ จะมาขุดหาฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์
ใช่ครับใช่นี่แกะไหม
นี่นะคะในนี้มีทั้งหมด
แกะเลยไหม
ตัว
12 ฟอง
12 ชนิด
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลย นี่ทั้งหมดนะคะจะมี
ดูด้านหลังก่อน
12 เ
มีทุกตัว
มีสองอัน
ลย
ในนี้อ่ะมีทุกตัวในนี้
เลยไหม
มีตัวอะไรบ้างพี่โต้
มี พาราซอโลโลฟัส แล้วก็ไทแรนโนซอรัสเล็ก
แล้วก็
แล้วก็ไจแกนโนโตซอรัส
เอาแพ็ค
อาแพโตซอรัส แล้วก็ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
อูลาโนซอรัส
อูราโนซอรัสแล้วก็อันนี้แองคิโลซอรัสสเตเกอร์
สเตโกเซอรัส
โซเซรัสอันนี้
สเต
ไทแรนโน
เกอร์
ไทรเซราทอปส์
ไทรเซราทอปส์
อันนี้สไปโนซอรัส
สไปโนซอรัส
สไปโซรัสเลยอ่ะ
อันนี้ โคลิโทซอรัส
เพน
อันนี้อะไรนะพี่ไม่รู้แต่พี่อยากได้ตัวเนี้ย
เพีย
ใช่เนสซี่ไหม
ตัวนั้นใช่ไหมเพลซิโอซอร์
เพลซิโอซอร์ยังไงสเตโกซอรัสอันเนี้ย
รัส สเตโซโกโซลัส
สเตโกซอรัสนี่จะมีหางแหลมๆข้างบนเหรอ
สเตโก
เสร็จแล้วค่ะแม่
เป็นแผ่นหลัง
เดี๋ยว
เอาไว้สังเคราะห์แสงนะ
เราจะแกะให้ดูนะครับ
อุ้ย
แกะ
แกะให้ดูเลยเหรอ
หนูจะรู้
ว้า
มีหลายสี
ว
โอ้มีเยอะเลย
มี12 ฟองเลยใช่ไหมไหนนี่เขามีแผ่นอะไรด้วยพี่โต้
แม่ดูนี่ก่อน ฮะมาลินนี่เรือดำน้ำไม่ใช่เหรอ
โอ
เป็นรับท้ายแปลว่าสัตว์ปีก่อนสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่เหรอ
้ ใช
โอ้ยละ
่
แม่ลองติดอ่ะ
รับท้ายแปลว่าสัตว์เลื้อยคลาน
เรามาดูกันเล
เอาแกะกันมา
ย
เออ
โอ
นี่ปุ๊บ้เอาไว้อีกเอาไว้อีก ปุ๊บ
ออกมาเอาอีก
เอาไว้หมดเลย
เยอะ
โหเต็มเลยอะโอ้โห
เฮ้ยพี่ได้ทีเล็กด้วยนะ
ไหนสีเล็ก
เขามีบอกด้วยใช่ไหมว่านี้ตัวอะไร
ใช่
เขาบอกว่าเขาจะให้พวกเลือก
โอ้ยตัวนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะแบ่งกันคนละ4 กล่องกันนะคะ
แบ่งกันคนละ4 กล่อง
แบ่ง4 กล่องนะคะ ใครจะเอาสีไหนบ้าง
เอามาต่อข้างบน
ใครจะเอาตัวอะไรมีบอกอยู่แล้ว
นี่ทีเล็กนะน้องทีเล็ก นี่ไงทีเล็กอยู่นี่
แล้วเราเปิดกล่องดูว่าข้างในกล่องเป็นยังไงบ้าง
ครับ
มีอะไรบ้าง ให้เรายังไง ยังไง อะไร ยังไง
เขียนขายตะไบยังไง
ตะไบเชียงไขอะไร ยังไง
โอ้
โอ้
เอามันไม่เหมือนไข่อัน
ฟอสซิล
นี่แล้วก็
นั้นอ่ะ
เป็นฟอสซิลโอ้ยตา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 ย
จะมีอันนี้ โอ้ยไม่ใช่ตาย
ทำไมมันไม่เหมือนไข่อันนี้ล่ะแม่
ใช่ใช่
แกะตรงไหนอ่
เขาให้ขุดเอาไง
ฟอสซิล
แกะตรงไหนอ่ะ
แกะตรงไหนพี่น้ำแกะให้น้องเลยดู
พี่ก็แกะไม่ได้อะ
น้องอยากเห็นไข่
พี่เก็บเป็น โอ้พี่แกะได้ละ
แกะยังไงเอ่ย
โอ้เขาเป็นผงๆนี่
นี่
อันนี้ของพี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ขอเก็บถอยหลังมาก่อนนะ
ดีแล้วของพี่ อันนี้เอามาหอมมาหอมได้
ครับแม่ แม่เขาเป็นผงๆอ่ะ
เป็นอย่างนี้เอง เราก็ต้องตะไบเอาใช่ไหม
ใช่ครับท่านผู้ชม
พี่โตใกล้เจอแล้วนะคะทุกคน
แต่ไดโนเสาร์เขาอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงพี่เห็นหัวไดโนเสาร์แล้วน่ะ
ไหนไหนไหน
ไหนอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้
อะไรเหรอ
พี่โตเจอหัวเพราะว่าออกมานิดนึงแล้วนะ น้องหอมเจอยังคะ
เฮ้ยแม่อันนี้มันมากเลยอ่ะหนูขุด
ไม่เจอเลย
ต้นน้ำยังไม่เจอเหรอลูก
พี่ขุดจนเจอหัวเลยเนี่ย
เจอหัวมาแล้วพี่โต นี่ดู
เฮ้ยเจอคีบเขาสิไม่ใช่หัว
เอาคีบเหรอ
เดี๋ยวพี่ลองขุดข้างหลังดูเผื่ออาจจะอยู่ข้างหลังอีก เพราะพี่ขุดข้างหน้าหมดแล้ว ไม่เจอเลย ขุดข้างหลังเผื่อจะเจอ
แม่หนูเจอหางเรือสาว
คุณแม่คะของหนูก็ออกแล้ว
ไหนคะหางอยู่ไหนี่คะอุ้ยไหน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 มองไม่เห็นค่ะ
น
อุ้ยนี่มีหางโผล่มาแล้วน้องหอมคุณต่อเลยค่ะ พี่น้ำเจออะไรบ้างยัง
ไม่เจอเลย
ยังไม่เจออะไรเลยครับ
เฮ้ยหรือว่าไข่ลูกนี้ไม่มีไดโนเสาร์
หรือว่าไม่มีไข่ฝอ
ไข่ไม่มีเชื้อ
ไข่ไม่มีเชื้อ
อะไรสีขาวอ่ะ
ไหนอะ
อุ้ยเนี่ย อุ้ยห
เฮ้ย
น้าตัวละมั้ง
เจอแล้วครับ เจอแล้วขี้ฟัน ไดโนเสาร์สีขาว
เนี่ยขี้ฟันไดโนเสาร์ หัก โอ้
นี่ขุด
เฮ้ย
เจอหางแล้ว
เจอหางแล้ว
น้ำขุดเรื่อยๆเลยขุดเรื่อยๆ
เฮ้ยหางโผล่มา
ขุด
เฮ้ย
ห้ามดึงห้ามดึงเดี๋ยวเขาหัก
น้ำตื่นเต้นแล้วน่ะ น้ำตกใจใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนแรปเตอร์เลยทีเล็กเหรอเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วเหรอต้นน้ำ
ต้องเอาไปล้างน้ำไหมคะแม่
ถ้าเอาไปล้างน้ำเราก็จะเห็นชัดเจนเอากระดาษเปียกมาเช็ดก็ได้
เขาจะได้ไม่เปื้อน โอ้ยพี่จะเจอแล้ว
เฮ้ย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 อะไรอ่ะพี่โจ
หัว
หนูเอาตัวอื่นนะแม่
หัว
หนูเอาตัวอื่นกันนะ
หัว หัว
หัว
หัวมาแล้ว
มาแล้ว
แม่เดี๋ยวหนูเอาตัวนี้ให้ดูนะ
และแล้วก็สำเร็จนะคะ
แล้วน้องหอม
น้องหอมมาคะน้องหอมถึงไหนแล้ว
หนูหยิบน้อง
น้องหอมถึงไหนแล้วคะ
หยิบน้องออกมาไม่ได้อ่ะ น้องติด
น้องออกมาแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อ
มาเดี๋ยวพี่อีกตัวหนึ่ง
น้องหอมมาใกล้แล้วใช่ไหมคะ
พี่จะเอาอีกตัวหนึ่ง
พี่ต้นน้ำเริ่มตัวที่สองแล้วนะคะ พี่โต้ก็จะเอาตัวที่สองใช่ไหม
พี่ขอเอาเป็นไจแกโนโตซอรัส
โอ้
พี่ต้นน้ำเป็นอันนี้แองกิโลซอรัส
ใช่
นี่ตัวนี้นะคะ
น้ำเจ้าใหม่เหรอ
ต้นน้ำเอาใหม่ละ
แองคิโลซอรัส
แม่หนูได้แล้วหนูเอาออก
ไหนคะ
มันยากขึ้นแล้วอ่ะ
อุ้ยอีกนิดเดียวเองน้องหอม
อีกนิดเดียว
แม่
จะเจอเขาแล้วเจอแล้วแต่ว่ายังออกมาไม่หมดติดหางว้า
ใกล้ อ่ะ
วได้แล้วไทรเทอราทอปส์นะคะออกมาแล้วดอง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 ออกมาจากฟอสซิลแล้ว
พี่จะขุดไปอย่างเงี้ยให้มันไปอย่างเงี้ยปื๊ดอย่างเงี้ย
ก็ เขาทำได้แล้วเนี่ย
พี่จะขุดยังไงนะคะ
พี่จะขุดไปข้างๆอย่างเงี้ยให้มันแบบเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็พี่ก็ดึงออกอย่างเงี้ยเลยปึ๊บแล้วก็ดึงไดโนเสาร์มาเลย
โต้ทำได้แล้วนะ
ผ่ากลางใช่ไหม
ก็ดูนี่ทำได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ดูของน้องหน่อยดูของน้องหน่อย
หกเต็มบ้านเลย
น่ารักไหม
น่ารักอยู่
หกเต็มบ้านเลยแม่
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่วยกันหลังเลิก
มีเบื้องหลังแน่
นี่งานช้างนะครับงานช้างครับ เต็มเลยครับ
เต็มโต๊ะไปหมดเลย
น้องหอมเอาลูกต่อไปไหมคะ
ค่ะเอาอันนี้ค่ะ
เอาลูกอะไรดีคะ
เอาลูกตัวนี้
ตัวอะไรคะขอดูที่กล่องหน่อยค่ะ
อ๋อมีแต่กินพืชแล้วเหรอ
ไหนคะ ตัวนี้นะคะ
คอยาว
น้องหอมเริ่มลูกนี้เลยค่ะลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สอง
พี่ต้นน้ำเป็นไงบ้างครับ
หนูเจอขา
เจอขาไหนขอดูหน่อยค่ะขาสีอะไรคะ
สีชมพูครับ
นี่นะคะของพี่ต้นน้ำ พี่ต้นน้ำตั้งใจจะทำให้เจอให้เร็วที่สุดนะคะทุกคน
น้องพี่จะช่วยน้อง
เดี๋ยวเราจะดูพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่โต้ใกล้เจออะไรยังคะ
ไม่เจอเลย
ไม่เจออะไรเลย
พี่เปลี่ยนรูแล้วก็ไม่เจอ
เดี๋ยวเรา
หนูว่าอยู่ข้างบน
อ่ะพี่อันที่สามแล้วเหรอ
อันที่สอง
เดี๋ยวนำอันที่สามอันนั้นอันที่สอง
เฮ้ยน้ำเจอแล้วเหรอ
ไหน เดี๋ยวเราขอคุยกันคนละสองตัวนะคะวันนี้
ไม่อะ
ไม่ไหวแน่เลย
เพราะเด็กๆคงเมื่อยกันอยู่แน่เลย
ยังไม่เมื่อยเลย
เอายังไม่เมื่อยหรอคะ
กูยังไม่เมื่อย
ตอนนี้มีอะไรติดผมคุณเยอะแยะเลยคะ <laughs> ผมงอกไปแล้วค่ะ
มันเป็น
นี่อันนี้ล่ะฝุ่นอันนี้เราติดหัวน้อง ดูเด็กๆมีความตั้งใจมากเลยนะคะ
ตั้งใจ
แม่มันเข้าไปหมดแล้ว
ตั้งใจไดโนเสาร์
ดูแล้วจะตั้งใจกว่าตั้งใจเรียน
อ่ะ มันเข้าไป
โอ้ย
นะคะ
หมดแล้ว
เข้าไปไหนคะ
เนี่ย
เข้าไปในเล็บใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปล้าง ล้างได้ลูก เล่นให้เต็มที่ไปเลยเดี๋ยวเก็บทีเดียว
แล้วถ้าเกิดล่วงไปที่พื้นอ่ะ
เก็บที่เดียวไม่เอาอ่ะ
ก็เราก็เช็ดไงน้องหอมเร็ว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 เจ้าน้ำนะครับขุดค้นหาจนหัวสั่นเลยครับ
คุณแม่หนูเป็นลูก
เป็นรูแล้วเจออะไรบ้างยังน้องหอมอ่ะ
ยังไม่เจอเลย
เนี่ยครับเหลือแต่ หนูแค่เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วออกมาให้ได้สิ
ครับ
ฮะ
หนูเอาออก
ออกแล้ว
ก็เหลือแต่เนี้ย
ของต้นน้ำได้แล้วครับ
ขุดแต่เนี้ย
ตัวที่สอง เรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นตัวสีชมพูออกแดงๆนะคะ
ทำไมน้ำเสร็จก่อนพี่อะเนี่ย
ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
น้ำควรจะเสร็จทีหลังพี่ไม่ใช่เหรอ
อีกนิดนึงติดหางนะคะติดหางช่วยเขาออกมาเร็ว
คุณแม่ครับออกได้นะครับ
ว้าวเก่งจังเลยครั ไหนครับเอาออกมาได้แล้ว
นี่ครับ
นี
แต่ต้องไปล้างหนูเล่นกันนะ
่สองตัว
โอ้ได้แค่ตัวเดียวเอง
เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำเห็นแล้วตัวนี้สีส้มเลยนะคะ นี่น้องหอมคุ้ย
จะต้องไปล้างน้ำเหรอ
ค่ะขุดออกมาให้หมดเร็วอึ๊บอีกนิดนึงอีกนิดนึงช่วยเขามาให้ได้นะคะ หัวเขาติดอยู่
หัวติด
หัวติดอยู่เจอหางกับขาแล้วนะคะ
ทำไมพี่ไม่เจอเลย ขุดไปตั้งเยอะ
ล้างน้ำกันนะแม่
ไปล้างทำไมคะน้องหอมเจอแล้วเหรอคะ
ใช่หนูไปล้างน้ำก่อนนะ
ไหนคะขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่นะคะได้แล้วใช่ไหมคะเอาไปล้างน้ำเลยได้เห็นสีสวยๆนะคะ
แม่ครับโมแห้งครับ
เจอแล้วครับทุกคนตอนนี้ของพี่โต้นะคะเหลือคนเดียวนะคะน้องๆเจอกันหมดแล้ว
โอ้ยเจอหัวแล้ว
ไหนขอดูหน่อยโอ
พี่ขุดหัวไป
้ อีกนิดนึงนะครับ ของน้องหอมเรียบร้อยแล้วของพี่ต้นน้ำก็เจอครบ2ตัวแล้วของพี่โต้ใกล้แล้วค่ะทุกคน แทนแทนนี่นะคะของพี่โต้เขาเรียบร้อยแล้วไปล้างน้ำเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์ทุกคนเลยนะคะว่าคน2ตัว
พี่ดำทุกตัว
อ้าวไหนขอดูหน่อยค่ะไปล้างน้ำเสร็จแล้วเราได้คนละ2ตัวนะคะ
เอ้ายังล้างยังไม่เสร็จ
ล้างเสร็จแล้วเราก็เปื้อนมาเล่นฝุ่นอีกแล้วครับ2ตัวนี้ของพี่ต้นน้ำเขา ของพี่โต้2ตัวนี้นะคะทุกคน นี่วันนี้นะคะเราก็ได้ฝึกสมาธิโดยการที่ขุดหาฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะสามหมูซ่านะคะก็สนุกมากเลยได้
สนุก
เรียนรู้ได้ฝึกสมาธิใช่ไหมคะ
ใช่
ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆโดยการที่ขุดหาสิ่งของแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะทุกคนแล้ว
ใช่ครับ
ฟอสซิลที่เหลือเดี๋ยวเราจะคลิปทุบในคลิปหน้าเนาะ
ใช่ครับ
คลิปต่อไปอาจจะไม่ได้เป็นคลิปหน้าคลิปต่อไป
ใช่
บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเรานะคะ
ดิ่ง ติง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 บาย